สวัสดีต๋อน 4 ทุ่มนะครับ แฟนเพจทุกคนนะครับผมนะ ฝนก็ตกบั้ง บั้ง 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 น้ำหลังบ้านก็ฮั่วนะฮะ <laughs> กับแง่วนะ อ่ะ บ่เป๋นหยังนะครับ มาเมื่อคืนนี้ผมจะปาทุกคนมาแป๋งแกงหยวกนะครับ สไตล์แม่เมียผมเองนะครับผมเนาะ ก่อนอื่นนะครับผม กู้เตื้อถ้าผมจะแก๋งหยวกเนี่ย ผมก็จะผัดกระดูกกับน้ำพริกนะครับ แล้วก็หยวกใส่สุดท้ายเนาะนะครับ เมื่อคืนนี้นะครับ ผมจะใจ๊เป๋นน้ำพริกแก๋งเมืองเลยละกั๋นนะครับ เพราะมัน 4 ทุ่มป๋ายละนะ เดี๋ยวไปด่าหัวนะครับผมเนาะ อ่ะ เฮาก็จะใส่น้ำพริกแก๋งเมืองลงไปเลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเฮาจะผัดนะครับเนาะ ใผกั๋วว่ามันจะไหม้ติดกระทะนะครับ ก็ใส่น้ำลงไปหน้อยนะครับ น้ำพริกแก๋งเมืองเนี่ย ใผบ่มีต๋ำเอานะครับ มีพริกแห้ง หอมขาว หอมแดง กะปินะครับ มีอยู่สี่อย่างถ้วนเลยนะครับ สังเกตก่อว่าเวลาผมผัดเนี่ย ผมใส่น้ำลงไปตวยนะครับผมเนาะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปนะครับ อันนี้เป๋นวิธีของแม่เมียผมนะครับ แกบอกว่าแกชอบอี้นะครับ หยวกมันจะได้อ่อนยวบเยบยวบเยบนะครับ มันจะบ่แข็งเนอะ ก็คือก๋านเอาหยวกไปผัดกับน้ำพริกก่อนเลยนะครับ ผัดไปเรื่อยๆ จ๋นกว่าหยวกมันจะเริ่มสุก เริ่มอ่อนลงหน้อยนะครับ หลังจากถ้าหยวกมันเริ่มอ่อนละนะครับ เฮาก็จะเคาะไปไว้เผิกนึ่งก่อนนะฮะ แล้วเฮาก็จะเอาจิ๊นลงไปเลยนะครับ จิ๊นนี่ขาดบ่ได้นะครับ ขาดอะหยังก็ขาดได้ ห้ามขาดจิ๊นเด็ดขาดนะ <laughs> เมนูไหนขาดจิ๊นนี่บอกเลยว่ามันจะจ๋างนะฮะ จ๋างจิ๊นนะแน่นอน <laughs> นะครับผมเนาะ อ่ะ หลังจากตี้เฮาใส่กระดูกหมูลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เฮาก็จะเติมน้ำเนอะ เติมน้ำเอามอกสักมันท่วมหยวกก็ปอแล้วนะครับผมเนาะ แอะเจ้า หยวกมันลอยแล้วเนี่ย ใดดีเจ้า ใส่ตะไดมันก็ยังลอยนะ <laughs> ใส่มอกพอได้พอดีก็พอนะจ๊ะ แล้ววันนี้ผมใส่ฮาหน้อยนึ่งนะครับผม ใส่บ่ต้องนักนะครับ เพราะคือมันได้กลิ่นบ่ได้ก็ปอแล้วนะจ๊ะ อ่ะ แล้วก็จะเป๋นผงปรุงรสกาลุงแดงเกี๊ยวเมี่ยงเจ้าเก่าเจ้าเดิมของผมนะครับ ใส่ไปหน้อยนึ่งนะครับผมเนาะ แล้วก็จะเป๋นใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดนี่ใส่หื้อมันหอมนะครับ ใส่ไปเลยนักๆ เลยก็ได้นะครับ แล้วเฮาก็จะกลนนะครับ ปิ้นเอาหยวกตี้มันอยู่ตังลุ่มขึ้นมาตังบน ตังบนลงไปตังลุ่มนะครับ เสร็จปุ๊บก็ใส่หอมป้อมนะครับ หรือว่าคอเรียนเดอร์ของเรานั่นเองนะเจ้า ต้นหอมหอมป้อมเนี่ยมันจะขายตวยกั๋นนะครับเนาะ อ่ะ แค่นี้ก็แล้วแล้วนะครับผมเนาะ รอหยวกมันลง รอหยวกมันเปื่อยสักกำก็ถือว่าได้แล้วนะครับ หน้าต๋าของแก๋งหยวกมันก็จะประมาณนี้เลย เหมาะโท้นะฮะ <laughs> เรียบร้อยนะเจ้า มาถึงเวลาสมควรเฮาก็จะมาตักใส่ถ้วยกั๋นดีกว่านะครับ แก๋งหยวกนี่นะครับ มันแก๋งได้หลายวิธีขนาดนะครับ บางตี้ใส่แผวกะทิปุ้นนะครับ แล้วแต่คนมักเลยนะครับผมเนาะ กับข้าวนี่มันจะมีผิดมีถูกครับ มันอยู่ตี้ว่าใผมักจะใดแล้วนะครับเนาะ อ่ะ โอเค เรียบร้อยแล้ว ตักน้ำราดลงไปนิดหน่อยนะจ๊ะ มาถึงเวลาอันสมควรนะครับ ปั้นข้าวนึ่งจุ่มลงไปเลย อ่ะ สู everybody ยอกนะครับผม ตะ อย่างคือนะ อ้าย เหมาะนะฮะ อ่ะ กิ๋นแก๋งหยวกกั๋นดีกว่านะครับผมเนาะ มันก็จะงอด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 หน่อยนะครับ หยวกนี่เอาเป๋นตังในแก่นแก่นเลยนะครับ ถ้าใจ๊ตังนอกเนี่ยมันจะเฒ่านะครับ กิ๋นยากแล้วก็ได้จักออกคอนะครับผมเนาะ ใผหันเวลานี้ก็สุมาอภัยตวยกั๋นแล้วกั๋นนะจ๊ะ มา จะใดคืนนี้ก็หลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่าน Good night.